กว่าที่เราจะได้ไปดูพระอาทิตย์สวยๆที่ขึ้นอยู่บนภูทอกแบบนี้นะคะ เราต้องผ่านอะไรบ้างมาค่ะ จะพาไปดู ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ต้องขึ้นรถแบบนี้นะคะ รถแบบนี้นะคะจะจอดอยู่ตรงกันข้ามกับลานจอดรถนะคะ พอเราจอดรถแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วซื้อบัตร แล้วก็มาขึ้นรถได้เลยนะคะ รถคันไหนเต็มก่อนก็ไปได้ก่อนเลยค่ะ ไปกันค่ะ
Go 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 โอ๊ยพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
นั่งรถต้านลมไปเรื่อยๆนะคะ หน้าใครบานอยู่แล้วนะ พี่แจงนี่บานอยู่แล้ว ก็บานแล้วบานอีกเลยค่ะ
แต่พระอาทิตย์ขึ้นสวยนะ สีสวยมากเลยอ่ะ แสดงว่า อาจจะมีหมอกนิดๆ
จุดชมวิวจะมีหลายจุดนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราเดินออกมาจากตรงที่จอดรถนะคะ ใกล้ๆนิดเดียวนะคะ ก็จะเจอจุดนี้ เราก็เดินเลยไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดอื่นๆให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ มีหลายจุดเลยลองเดินไปก่อนนะ อย่าเพิ่งหยุดอยู่ที่เดียว
พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะตอนนี้ 6:55 นาที ตอนนี้กำลังขึ้น สวย
ลงเขากลับที่พักกันค่ะ ที่ขึ้นรถกลับนะคะ ก็จะเป็นที่เดียวกับที่ลงนั่นล่ะค่ะ ต่อแถวเหมือนเดิมนะคะ รถคันไหนเต็มก่อนก็กลับก่อนค่ะ